สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมอโกลนีมาที่มีชื่อว่ารวยรับทรัพย์ค่ะรวยรับทรัพย์เธอจะสวยด้วยลักษณะใบเนี่ยเป็นใบรูปไข่โคนใบสอบปลายใบแหลมค่ะเนี่ยเส้นแกนกลางใบก็จะเป็นสีเดียวกับสีพื้นบนใบอะค่ะสีพื้นบนใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงค่ะเนี่ยจะเห็นชัดดูจากใบนี้ค่ะใบที่เป็นพื้นสีแดงชัดๆเนี่ยค่ะที่แต่งแต้มสีเขียวไม่เยอะก็จะเห็นว่าสีพื้นบนใบของเขาเนี่ยคือสีแดงค่ะแต่งแต้มด้วยสีเขียวอาจจะเป็นปื้นสีเขียวเนี่ยจะเป็นปื้นใหญ่บ้างปื้นเล็กๆและเป็นจุดๆบ้างเนี่ยค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นปื้นค่ะรวยรับทรัพย์จะแต่งแต้มด้วยสีเขียวที่เป็นปื้นค่ะเนี่ยค่ะก็เส้นก้างปลาและเส้นแกนกลางใบจะเป็นสีแดงสีเดียวกับพื้นบนใบค่ะนี่ก็ขอบของใบจะผิวนิดๆค่ะเนี่ยค่ะก็ ผิวสัมผัสเนี่ยค่ะพอสัมผัสดูเนี่ยเขาก็จะ ลื่นนะคะเนี่ยมันค่ะผิวเขาผิวสัมผัสบนใบเขาเนี่ยค่ะก็มาดูด้านล่างด้านล่างของใบสีจะเหมือนด้านบนค่ะเพียงแต่ซีดแต่เส้นแกนกลางใบและเส้นก้างปลาเนี่ยจะชัดด้านล่างเนี่ยค่ะเพราะว่าด้านบนเนี่ยเขาฝังลงมาบนใบเนาะก็จะมาชัดด้านล่างเนี่ยค่ะจะเป็นนูนๆค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นนูนๆเอ่อลำต้นของเขาเนี่ยค่ะก็จะประกอบกับ กาบค่ะกาบกาบเนี่ยก็โอบโอบต้นออกมาเนี่ยค่ะก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกาบก็มีร่องค่ะนี่ก็ต่อด้วยก้านที่กลมค่ะนี่ค่ะสีสีของกาบและก้านของเขาก็จะเป็นสีแดงและเลือดสีแดงอ่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นสีขาวแกมแดงแล้วกันเนาะเนี่ย ก็จะสวยดูว่าดูสะอาดตานะคะนี่สีขาวแกมแดงและเรื่อนี่ค่ะจะสวยก็วัสดุปลูกวัสดุปลูกก็เน้นโปร่งระบายน้ำได้ดีแล้วค่ะก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสะดวกก็ตามนั้นค่ะเน้นถ้ามีดินก็ผสมพวกกาบมะพร้าวสับพวกใบไม้เข้าไปเยอะหน่อยเพื่อให้เขาร่วนระบายน้ำได้ดีการใส่ดินเยอะนี่มันจะแน่นค่ะ มันจะแน่นระบายน้ำได้ไม่ดีนักอาจจะทำให้รากเน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผสมดินแต่น้อยแล้วก็ใบไม้หาได้ตามบ้านตามตามสวนเนี่ยใบไผ่ใบอะไรก็ใช้ได้นะคะก็เอามาตัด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 ให้เขาเป็น ชิ้นๆนะคะแล้วก็เอามาใช้ผสมปลูกค่ะนี่ก็จะสวยใบไม้ที่ร่วงร่วงลงมาก็ทำให้เขาเก่าก่อนแล้วก็เอามาปลูกค่ะนี่ก็จะสวยแล้วก็วัสดุปลูกของทางสวนค่ะ วัสดุปลูกของทางสวนก็จะเน้นเสมอค่ะว่า ความสะดวกของเราแล้วก็ทดลองใช้แล้วเนาะว่ามันดีกับไม้ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะระบายน้ำได้ดีไม่มีปัญหา ดินอุดตันหรือรากเน่าค่ะก็นี่ค่ะก็จะใช้จะใช้เป็น ใบก้ามปูหมักแล้วก็ผสมเพอร์ไลท์ผสมกาบมะพร้าวสับค่ะนี่ก็เพอร์ไลท์ผสมเพื่ออะไรก็ผสมเพื่อให้เขาร่วนซุยระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้นดินก็จะไม่เกาะกันเป็นก้อน ไวนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยใส่เพอร์ไลท์เข้าไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผสมวัสดุปลูกที่ทางสวนใช้ก็จะเป็นมูลไส้เดือนค่ะ มูลไส้เดือนคลุกเคล้าก่อนที่จะเอาลงกระถางปลูกต้นไม้อะค่ะ ก็ใส่เพื่อให้ปรับสภาพดินแล้วก็บำรุงต้นไม้ค่ะ นี่ก็คือประโยชน์ของมูลไส้เดือนค่ะ ก็มันก็มีอยู่หลายอย่างนะคะ แต่ว่าเราก็เน้นแค่ว่า ปรับสภาพดินบำรุงรากบำรุงต้นต้นไม้เนี่ยค่ะทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้ไวค่ะนี่ก็หลักหลักกระถางค่ะ กระถางก็เลือกให้สมดุลกับต้นไม้ค่ะ ก็ใหญ่ๆเกินต้นไม้ กระถางที่เล็กกว่าต้นไม้เนี่ยไม่มีปัญหาเท่ากระถางใหญ่ค่ะ กระถางใหญ่กว่าต้นไม้เนี่ยก็จะใช้ดินหรือวัสดุปลูกที่เยอะ พอรดน้ำไปก็จะอุ้มน้ำเยอะ ต้นไม้ที่เล็กก็ดูดไปใช้ประโยชน์ดึงไปใช้ประโยชน์ได้ไม่หมด ก็จะเป็นความชื้นที่มาก ก็จะอาจจะเป็นผลเสียทำให้รากเน่าค่ะนี่ก็คือเอ่อประโยชน์ของกระถางที่สมดุลหรือพอเหมาะกับต้นไม้ที่ที่เราจะปลูกเนี่ยค่ะ ก็อีกอย่างหนึ่งจะเน้นเสมอเลยค่ะ ก่อนปลูกเนี่ยก็ควรรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับหยาบหรือวัสดุอื่นที่ป้องกันป้องกันอ่าไอเนี่ยวัสดุปลูกของเราร่วงออกหนีต้นไม้อะค่ะ ก็ทางสวนก็จะใช้กาบมะพร้าวสับชิ้นใหญ่ๆค่ะ หรือถ่านค่ะถ่านหุงต้มถ่านดำๆเนี่ยค่ะ ทุบหยาบแล้วก็เอามารองก้นค่ะนี่ก็ทางสวนจะใช้แบบนี้ค่ะ ก็สาเหตุที่ทำไมต้องรองก้นกระถางก็เพราะวัสดุปลูกเราเนี่ยค่ะ มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะมันก็จึงจึงต้องรองก้นกระถางกันเขาร่วงค่ะนี่ ก็ประสบการณ์ตรงค่ะ อ่ารดรดน้ำก็รดเหมือนอโกลนีมาตัวอื่นค่ะ แต่ว่าในกระถางใบนั้นน่ะไม่ได้รองก้นกระถาง ก็วัสดุปลูกก็ร่วงไปวันละนิดวันละหน่อย จนไม่มีดินหุ้มรากกระถางอะค่ะ ก็หาสาเหตุแล้วค่ะ เอ๊ะทำไมต้นไม้ของฉันมันเหี่ยว ก็รดน้ำก็ดูแลเหมือนต้นอื่น ไปโยกกระถางดูก็ก้นโบอะค่ะ เห็นแต่รากต้นไม้ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองก้นกระถางจะจำเสมอเลยค่ะว่าเมื่อเราประสบแล้วเนี่ยเราก็ต้องจำต้องจดต้องจำเอาเป็นประสบการณ์เนาะต้องลองก้นกระถางทุกครั้งค่ะที่ ที่เอ่อเอ่อจะปลูกต้นไม้ค่ะ นี่ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง เอ่อระหว่างการดูแลเนี่ยธาตุหลักธาตุรองก็ไม่ไม่ลืมอะค่ะ ก็ต้องมีการให้ปุ๋ยเป็นระยะค่ะ อาหารเสริมเป็นระยะก็คือธาตุรองเขานั่นแหละค่ะ ก็จะมีทั้งแบบเอ่อแบบเป็นผสมน้ำแล้วฉีดพ่นค่ะ ก็มีทั้งเม็ด ก็ให้เพื่อนๆลอง อ่าหาในพื้นที่สะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นค่ะ แต่ก็ให้ใช้ตามสูตรที่เขาเขียนบอกไว้นะคะ อย่าไปใช้เกินสูตรค่ะ ใช้เกินสูตรเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นผลเสียกับต้นไม้เราค่ะนี่ก็ เศรษฐีรับเงินเนี่ยค่ะ เศรษฐีรับเงินอ๋อใช่ไหมนะอ่านชื่อผิดอีกหรือเปล่าเศรษฐีรับทรัพย์ค่ะนี่เรียกชื่อผิดอีกแล้วค่ะเศรษฐีรับทรัพย์ค่ะจำชื่อต้นไม้ยังได้ไม่หมดเลยค่ะนี่ก็เศรษฐีรับทรัพย์เธอก็จะสวยประมาณนี้ค่ะนี่ก็ทางด้านศัตรูพืชอีกตัวหนึ่งที่ที่ต้องใส่ใจเลยค่ะก็ปลูกแล้วไม่ใช่ปลูกเลยก็ต้องหมั่นดูแลเขาค่ะปลูกอะไรไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็น ไม้ประดับไม้ดอกไม้ประดับค่ะต้องปลูกด้วยความใส่ใจแล้วค่ะถ้าใส่ใจเนี่ยยังไงก็สวยค่ะศัตรูพืชช่วงนี้ก็จะมีหนอนมีแมลงเนี่ยค่ะก็ระบาดก็ถ้าเราดูแลใส่ใจก็จะเห็นว่าเขาผิดปกติแล้วค่ะผิดปกติของเขาในที่นี่ก็ใบแหว่งใบเว้าใบแหว่งใบโดนเจาะนะคะนี่ก็ เฮงเฮงเฮงนี่ก็โดนไปแล้วค่ะนี่เป็นหนอนตัวเล็กสีน้ำตาลค่ะนี่ กัดกินอยู่สบายเลยค่ะนี่ ลูกเบชมพูก็โดนค่ะนี่ตั๊กแตนค่ะนี่ก็เนี่ยขนาดว่าอยู่ไม่มีงานประจำไม่ได้ออกไปไหนเฝ้าอยู่ตลอดยังไม่พ้นเลยค่ะเนี่ยก็ฝากดูแลฝากใส่ใจน้องๆค่ะยังไงเขาจะได้อยู่กับเราแบบนานๆสวยๆงามๆค่ะกว่าเราจะสร้างใบเขาได้ใหญ่ขนาดนี้อะค่ะมาเว้าแหว่งด้วยหนอนกัดซะแล้วเนี่ยค่ะมันก็เสียดายค่ะ มันกัดเอาใบ ใบใบข้างในด้วยเนี่ยก็เป็นใบยอดๆด้วยค่ะนี่ จะทำให้เกิดความเสียดายค่ะถ้าเราไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ดูแลก็ ก็คงจะหมดละค่ะนี่บังเอิญว่าเราเห็นซะก่อนนี่ก็ยังหาต้นตอเขาไม่เจอเพราะว่าพวกหนอนเนี่ยพวกหนอนพวกตั๊กแตนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นครอบครัวเนาะนี่เราเจอแค่ต้นเดียวค่ะกลัวว่าเขาจะอยู่เป็นครอบครัวค่ะนี่ก็คงต้องพึ่งยาค่ะยาพ่น เดี๋ยวจะไปหามาพ่นค่ะบังเอิญว่าหมดค่ะ หมดพอดีค่ะที่ใช้มานึกว่าจะไม่ไม่เจอแล้วนึกว่าจะไม่โดนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะการดูแลก็เนี่ยค่ะก็ เน้นทางด้านวัสดุปลูกโปร่งร่วนซุยระบายน้ำได้ดีการดูแลการให้น้ำก็อาทิตย์หนึ่งไม่เกิน สองถึงสาม ครั้งครั้งที่สามนี่ก็ดูแลว่าวัสดุเขาแห้งไหมวัสดุปลูกแห้งไหมถ้าวัสดุปลูกแห้งก็เพิ่มได้แต่ไม่เกินสามครั้งแล้วก็อยู่แดดแดดของเขาเนี่ยก็อยู่แดดรำไรค่ะเขาไม่สามารถอยู่รับแดดร้อยและแดดตรงได้ต้องมีสแลนพรางแสงหรือเลี้ยงในร่มค่ะนี่ใต้ต้นไม้แดดรำไรนี่ค่ะก็จะได้ค่ะก็วัสดุปลูกก็เน้นโปร่งร่วนระบายน้ำได้ดีก่อนปลูกก็รองก้นกระถางด้วยวัสดุก็จะมีกาบมะพร้าวสับแล้วก็ถ่านค่ะถ่านทุบหยาบค่ะแล้วก็ ระหว่างการดูแลก็บำรุงเขาค่ะธาตุหลักธาตุรองอย่าได้ขาดค่ะใส่ใจค่ะความใส่ใจก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ